วันนี้ครูแคทจะมาสอน 3 เทคนิคที่จะทำให้คุณค้นพบตัวเองได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ การค้นพบตัวเองที่ใช่จะทำให้เราไม่หลงทางและไม่เสียเวลานะคะ เรามาดูกันนะคะว่า 3 เคล็ดลับมีอะไรบ้าง เคล็ดลับที่ 1 เลยนะคะก็คือเราจะต้องสำรวจตัวเราเองว่าอะไรคือความสนใจ อะไรคือสิ่งที่เรารัก อะไรคือสิ่งที่เราชอบทำมันบ่อยๆ ทำมันแล้วสนุกมีความสุขลืมเวลาไปเลย ถ้าเราสำรวจตัวเอง และจริงใจกับตัวเองมากพอเราจะรู้ว่าเราเก่งอะไร เราจะรู้ว่าเรารักอะไร เทคนิคที่2นะคะก็คือค้นหาจุดแข็งของตัวเองให้เจอนะคะว่ามีอะไรบ้างที่เราเนี่ยทำได้ดีเป็นจุดแข็งของเรา เวลาเราทำแล้วจะมีคนชื่นชมหรือได้รับผลลัพธ์ที่ดีกับสิ่งที่เราทำ เมื่อเรารู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง เราจะพัฒนาตัวเองได้ง่ายขึ้น เทคนิคที่3นะคะก็คือการรู้จักตัวเอง ให้เวลากับตัวเอง มีเวลาอยู่กับตัวเองมากๆ หรือไม่ก็ลองฝึกทำสมาธิง่ายๆนะคะ ฟังเสียงหัวใจของตัวเองจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร และนี่ก็คือ 3 เคล็ดลับนะคะ ที่ครูแคทสรุปมาให้เพื่อนๆลองเอาไปค้นหาตัวเอง แล้วครูแคทจะสรุป how to ความรู้ดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ How to by KruCat ค่ะ บ๊ายบาย